กลับเข้าสู่ความอลังการใน Star Stage ครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับเราจะเปิดเวทีต้อนรับพระเอกนางเอกจากซีรีส์สุดฮิตลูกไม้ของพ่อมาให้แฟนๆ ได้กรี๊ดกราดกันครับ
ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะพบกับพวกเขานะคะ ตอนนี้ค่ะเรามีโชว์จากเหล่าพระนางค่ะ กับโชว์เพลงลูกไม้ของพ่อเชิญชมได้เลยค่ะ
พ่ออดทนตรากตรำเพื่อเรามานาน ไม่เคยเห็นสักวันที่พ่อเคยท้อใจ
เพื่อให้ลูกทุกคน กินอิ่มนอนหลับสบายเป็นสุขใจ
เป็นสุขใจ
ยังเพียงและพอ
สิ่งที่พ่อฝันแม้ว่ามันไม่ง่ายได้แต่ลูกภูมิใจ ที่เกิดมาเป็นลูกของพ่อ
จะตั้งใจทำความดีคนดีต้องไม่ท้อ คำของพ่อ ยังก้องอยู่ในหัวใจ
จะเป็นลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้น จะเชื่อในผลของการทำดีไม่เสื่อมคลายเป็นลูกที่ดีของพ่อตลอดไป ถ้าแม้ยังมีลมหายใจ ไม่มีวันใดไม่ทำความดี พ่อเขาทำเพื่อเราทุกคนเรื่อยมา ถึงเวลาที่เราจะต้องทำหน้าที่ เพื่อให้พ่อของเรา ไม่เหนื่อยไปมากกว่านี้จะทำดี จะทำเพื่อพ่อ สิ่งที่พ่อฝันแม้ว่ามันไม่ง่ายได้แต่ลูกภูมิใจ ที่เกิดมาเป็นลูกของพ่อ จะตั้งใจทำความดีคนดีต้องไม่ท้อ คำของพ่อ ยังก้องอยู่ในหัวใจ จะเป็นลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้น จะเชื่อในผลของการทำ ไม่เสื่อมคลายเป็นลูกที่ดี ของพ่อตลอดไป ถ้าแม้ยังมีลมหายใจ ไม่มีวันไหนไม่ทำความดี ไม่มีวันไหนไม่ทำความดี
และ Star Stage นะครับขอต้อนรับเหล่านักแสดงจากซีรีส์ลูกไม้ของพ่อนะครับเริ่มต้นจากเรื่องแรกครับเรื่องใต้ร่มใบพักคุณเพื่อนคณินครับ
จะเป็นลูกไม้ ที่หล่นไม่ไกลตัว
เรื่องที่สองครับลูกหนี้ที่รักครับคุณเต้ยจรินพรและคุณก๊อฟพิชยาครับ
อยู่ในผลของการทำดีไม่เสื่อมคลาย
เรื่องต่อไปครับแสงดาวกลางใจคุณหยาดหยาดทิพย์และคุณ phet thakrit ครับ
และเรื่องต่อไปนะคะในม่านเมฆค่ะคุณน้ำชาชีรนันท์และคุณไม้วริศค่ะ
ของพ่อตลอดไป ถ้าแม้ยังมีลมหายใจ
และเรื่องสุดท้ายนะคะหัวใจใกล้รุ่งคุณอาร์ตพศุตม์และคุณฝ้ายนันทนัทค่ะ
ไม่มีวันไหนไม่ทำความดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยเครื่องสำอาง CA ครีมเปลี่ยนสีผมดีแคสและเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ
ครับผมดูมาเป็นคู่เลยคนนั้นขาดคู่อะครับ
ค่ะ โอ้
ครับผมนะครับงั้นเรานั่งคุยกันดีกว่านะครับถึงรายละเอียดเชิญเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
พี่จอยตั้งนั่งให้ตรงคู่นะครับ
ได้ค่ะเพื่อน
เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่ตอนนี้เริ่มต้นเรื่องแรกออกอากาศไปแล้วทั้ง5เรื่องถ่ายทอดแนวพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับเป็นหลากหลายด้าน
ใช่ไล่ทีละเรื่องไหมคะ
ใช่ครับ
ครับผม
เริ่มจากใต้ร่มใบพักก่อนดีกว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ
ใต้ร่มใบพักก่อน
เป็นเรื่องราวของจิระเมธนะครับเป็นนักธุรกิจหนุ่มหัวคิดรุ่นใหม่แล้วคิดว่าเงินเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้ทุกคนมีความสุข
ครับ
ค่ะ
อือหือ
แล้วต่อมาได้ไปใช้ชีวิตร่วมกับชาวบ้านที่ผลิต ไบโอดีเซลนะครับแล้วได้มีโอกาสรู้จักกับนางเอกก็คือพี่ซาร่าครับจนทำให้เขารู้ว่าเงินเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ทำให้มีความสุขครับ
อันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพลังงานทดแทน
ครับครับผม อ๋อครับผม
ค่ะเรื่องต่อไปล่ะคะ
เต้ยกับกอล์ฟ
ก็ลูกหนี้ที่รักค่ะก็คือเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นค่อนข้างเป็นนามธรรมค่ะคือเป็นคำสอนให้เราใช้ชีวิตอย่างพอเพียงอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะเป็นเรื่องราวของออมสินกับก้องภพอะค่ะที่
ค่ะ
จะแบบใช้เงินไม่เป็นนะคะจะแบบฟุ้งเฟ้อไปกับพวกวัตถุนิยมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งตัวเองก็เป็นหนี้
อือหือ
เป็นคนชอบช้อปปิ้งเยอะมากแล้วก็คือพอมีบัตรเครดิตก็จะรูดไปก่อนโดยไม่คิดว่าตอนหลังนี้เราต้องมาจ่ายหนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อือหือ
ครับแล้วเขาก็ไม่มีเงินจ่ายหนี้เขาก็ต้องหนีหนี้คราวนี้เราก็เลยพาเขาไปดัดนิสัยที่แม่ฮ่องสอนครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมนะครับแต่ว่าก็ด้วยแนวทางไปเจอดัดนิสัยก็เลยทำให้เรียนรู้ว่าเราควรจะใช้ชีวิตพอเพียงอย่างไร
ใช่ครับ ใช่
ค่ะ
ประมาณนี้เรื่องที่ 3หยาด
ค่ะ
ครับ
กับเพชรก่อน
แสงดาวกลางใจค่ะ
แสงดาวกลางใจ
ค่ะ ค่ะ
ก็ในเรื่องเพชรจะเป็นกรมป่าไม้เนาะ
ครับ
เป็นกลมเลยเหรอครับ
เป็นกลม
โอ้โหหัวเราะดังมาก โอ้ชาหัวเราะพี่แบบ
เป็นเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เดียวกัน
อ๋อ กรมป่าไม้
เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้แล้วยังไงครับ มาเจอ
นับดาวนะครับก็ไปเหมือนกับเราไปสืบหาความจริงแล้วก็ไปจับคนที่ลักลอบตัดไม้พวกยาเสพติดอะไรเนี่ยพวกฝิ่นพวกอะไรเงี้ยฮะแล้วเราก็ไปเจอเขา แล้วเราบังเอิญเราไปเจอพ่อของเขาที่ถือฝิ่นอยู่ก็เลยแบบต้องจับให้ได้จับให้ได้ปุ๊บนี่เขามาเจอเฮ้ยจับพ่อฉันไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นผลให้เขาเข้ามา
แล้วก็คือเน้นในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็เรื่องป่าไม้
ของเราเน้นป่าไม้แล้วก็เป็นเกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติดการค้าฝิ่นนะคะ
ครับผมน้ำชากับไม้เรื่องที่สี่
ของเราชื่อเรื่องในม่านเมฆค่ะ
ครับ
ชาก็รับบทเป็นรวงข้าวที่เป็นทิวเวก
ครับ
คือเราเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็
ผมเนี่ยไปทำเรื่องให้เขา
คือทุกอย่างมาจาก
ต้องหนีออกจากบ้านครับผมมาเป็นต้นเหตุ
หนีออกจากบ้านแล้วก็ไปตามหาแม่แม่ก็กลายเป็นคนที่ร่ำรวยอยู่ในเมืองกรุงเทพก็เลยหลังจากนั้นก็คือใช้ชีวิตอย่างสวยหรูมาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นึกคิดว่า เราน่าจะเอาเงินที่เรามีนะตอนนี้ไปพัฒนาบ้านเกิดของเราพอกลับไปก็ไปเจอเขาแล้วก็จะเน้นในเรื่องของ ภัยแล้งซึ่งเป็นหนึ่งในภัยหลักของประเทศไทยก็คือ แล้วก็พระราชกรณียกิจของในหลวงก็คือการทำฝนหลวง ก็เขาเนี่ยเป็น
นักบินครับ
ด้วยแกนหลักของเรื่องก็คือพูดถึงอีกหนึ่งพระราชกรณียกิจของในหลวงเรื่องของฝนหลวง
แล้วก็ฝายชะลอน้ำด้วยครับ
แล้วก็รวมถึงแกนหลักที่อยากจะบอกว่าให้ทุกคนกลับไปพัฒนาพื้นที่หมู่บ้านพื้นที่ของตัวเองใช่ไหม
แล้วก็สอนให้คนรู้จักยืนด้วยลำแข้งของตัวเองครับ
ครับผมเรื่องที่ห้า
เรื่องที่ห้าค่ะชื่อเรื่องหัวใจใกล้รุ่งค่ะ
ครับ
ป้ายก็รับบทเป็นใกล้รุ่งนะคะซึ่งเป็นครูสอนดนตรีค่ะให้กับเด็ก ที่มีเขาเรียกอะไรพิการทางสายตาค่ะซึ่งใช้บทเพลงพระราชนิพนธ์เป็นสื่อกลางในการสอน
อ๋อ แล้วคนนี้ล่ะไปเกี่ยวโยงไง
ส่วนผมเป็นรับบทเป็นสิงขอนครับเป็นจริงๆแล้วพ่อเป็นเจ้าของที่ที่ นางเอกเปิดโรงเรียนสอนโดยมีการควบคุมของพ่อเราแต่พ่อเราคิดว่าธุรกิจทางที่จะมาสอนคนพิการเนี่ยมันไม่ได้ผลกำไรอะไรเลยพ่อเลยบอกว่าไปรื้อโรงเรียนบ้านนักดนตรีทิ้งซะทำเป็นคอนโดมันก็จะเกิดความขัดแย้งกันระหว่างธุรกิจกับศิลปะที่มันไปด้วยกันไม่ได้
ครับผมนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์อันนี้แค่เบื้องหน้าเท่านั้นนะครับรวมถึงช่วงหน้าครับเราจะคุยกันถึงเบื้องหลังกันด้วยนะครับบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างวิวสวยๆมีตรงไหนอย่างไรบ้างติดตามช่วงหน้าสักครู่ครับ